สวัสดีครับ ร้อนชิบหาย
No sponsor
เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปบิ๊กไบค์คันใหม่นะฮะทุกคนเชื่อไหมเอาจริงผมก็ซื้อคันใหม่อีกแล้วนะครับไม่มีใครเชื่อหรอก <laughs> วันนี้ผมไม่ได้เอา650มาวันนี้ผมเอา750มาอัพจาก650 101รู้ไหมคืออะไรให้ถ่ายก่อน มาเฉลยรู้ไหมผมเอาอะไรมาวันนี้ Suzuki GSX 750 ครับเดี๋ยวผมจะพาขี่วนรอบนึงแล้วก็มาถามความรู้สึกในอีกทีนึงว่าจะเป็นไงคือผมขี่มาไม่ได้ขี่เร็วเว้ยแต่ว่าจะขี่เร็วอยู่
คิวเดียวเลยทั้งนั้นอ่ะ
เราเล่นเอาขี่แบบพอดีพอดีแล้วกันป่ะเดี๋ยวเราไปขี่กันดูกัน
ไปละเดี๋ยวพาไปแซดฮะ ใส่หมวกกันน็อกนิรภัย ชึบ พร้อมยัง เฮ้ยขี่เหรอขี่ดิ ขี่ได้ ลองมาฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงแตกต่างจาก650ไหม ทุกคนอาจชินกับ650ไงยังไม่ชินกับ Naked เท่าไหร่เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องแป๊บ โอเคมุมนี้น่าจะได้อยู่ ผมเพิ่งเอามาขี่ได้ยังไม่ถึงวันเลยนะแล้วก็มาทำคลิปเลยอาจจะไม่ขี่อาจจะขี่ไม่ชินหน่อย แต่ก็พอได้เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไร ลืมบอกว่าคันนี้มี Quick Shifter แต่เราก็จะไม่ขี่เร็วหรอก เพราะว่ามีคนซ้อนเมื่อเรามีคนซ้อนนะฮะเวลาเราจะไปทริปหรือไปอะไรนะก็จากที่เราขี่ประมาณ120ก็จะเหลือ101ขี่101ก็จะเหลือ80มันเป็นธรรมดามาก แต่บอกเลยว่าถ้าขี่แม่งสบายครับ แต่ผมว่าท่อผมลั่นกว่านะ <laughs> รู้สึกว่าคันนี้ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ มาแบบนุ่มๆหวานๆ ดูคนซ้อนเป็นไงบ้างเนี่ย <laughs> คนซ้อนบอก <laughs> กูไม่ไหวละ
เบาๆหน่อยก็
แต่ผมว่ามันสูงไปหน่อยนะ รถ สูงกว่ารถผมนิดนึง แต่ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาอะไร แน่นอนว่ากูลงคลิปนี้น่าจะมีคนถามแน่เลยว่าสูงเท่าไหร่168ครับ บอกเลยว่าคันนี้ของแต่งค่อนข้างเยอะอยู่เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่ง มันจริงที่ <laughs> คนหันมามองกูเต็มไปหมด โอเครถมันยิงเกิน แต่ผมว่าคนขี่น้อยนะซูซูกิ GX เนี่ย นานๆจะเห็นทีแต่ในกลุ่มผมมันมีคนขี่อยู่2คนไงไอ้พวกนี้มันบ้าซูกัน เฮ้ยอย่าบอกว่ากูสลับแล้วจะมีคนจำกูได้อีกเนี่ย
มีเด็กเรียก
ใครเด็กเรียกไหน
พี่ไป
เหรอพี่ไปเลยเหรอ อยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่งน้องนั่งรถส่ง
อ๋อรถรับส่ง
นั่งมาสองครั้งแล้ว
เหรอ
ที่เดินตามหลังรถอ่ะน้องก็เรียกพี่ไป
อ๋อ
เมื่อวานน้องก็เรียก
จำได้ด้วย ขี่ข้างในก็จำได้หมดเลย อีกหน่อยต้องไปเปลี่ยนทรงละไปเปลี่ยนใส่ชุดอย่างอื่นละพอดีผมใส่ชุดแต่เดิมๆไง เด็กน้องๆหนูๆจำได้หมด โอ้ โดนยิง นี่กูขี่เร็วเนี่ย50เองนะ โชกุน ขี่รถพี่ไปเลย เดี๋ยวให้รุ่นน้องขี่รถผมไป เดี๋ยวก็คงจะรู้ว่ารถใคร จริงๆวันนี้ผมยืมรถน้องโชกุนมาขี่ฮะคนเดิมที่เคยรีวิวรถไป 650F ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น GSX 750 แล้ว มึงรวยอย่างวะก็เดี๋ยวเราจะขี่ไป สนามโล่งๆเนี่ยสนามหนึ่งเราจะไปรีวิวคันนี้กัน ก็ ลองติดตามใหม่ใน part หน้านะ ไอ้น้องขี่แล้วแม่งเหมือนกูยิบหาย พรุ่งนี้โรงเรียนบอๆไม่ต้องตกใจนะครับถ้าคิดว่าเป็นผมไม่ใช่ครับ <laughs> รุ่นน้องอีกคนหนึ่งมันอาจจะดูเหมือนผมนิดนึงเพราะทรงมันก็พอๆผมเลย ให้น้องๆนำไปก่อนเลย ไปเลย ขึ้นไปเลยไปก่อนเลย โหเฟี้ยวยังวะ นี่ มีคนถามหน่อยคนว่าพี่ไปออกไปแล้วเนี่ยมันแบบมันยังมีกลุ่มบิ๊กไบค์อยู่ไหมจริงๆมันก็มีแหละ มันก็จะเป็นกลุ่มแบบคลาสเล็กๆไม่ได้เป็นแบบบิ๊กไบค์จ๋าเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบน้องๆเขาเนี่ยมาขี่เราเล่นด้วยกันจับกลุ่มขี่ คลาสก็ไม่เกิน150แต่บางคนก็อาจจะพุ่งทะยานไป600บางคนก็มีตัวพันด้วย <laughs> สมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงจริง
เป็นไง
ปวดนิ้ว
ฮะ
ร้อน
ร้อน มันร้อนไหมนั่งซ้อนอ่ะ
ร้อนดีมันนิ้วไหม้เลยอะ
มันร้อน นี่ฮะเจ้าของรถ <laughs> สวัสดีครับ
นะครับ ครับผมสวัสดีครับ
มาจากไหนครับ
มาจากช่อ
เหมือน ช่องเดิม
งเดิมครับโอชิไบเกอร์เนาะ
โออิชิ <laughs>
โออิชิครับอร่อย ว่า
จริงๆอ่ะเราเคยรีวิวรถไปแล้วรถไอตัว
ใช่
650F ตอนนี้มันกระโดดมาจิกเซอร์แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับผมเพิ่มมา
<laughs> 100
100 100 100
เป็นไง
ค่อยๆค่อยๆก็
ไปขี่ของพี่แล้วเป็นไง
เหมือนเรียก feel เนาะเหมือนย้อนกลับไปขี่650อีกครั้งหนึ่งคล้ายๆกันแต่เป็นทรงสปอร์ต
ชอบไหม
ชอบชอบขี่ง่ายขี่สบายดี
ขี่สบายแล้วแต่พี่ว่าไม่รู้ว่ะพี่ขี่ของพี่มานานเลยก็ไปขี่รถเองเริ่มชอบแล้ว
อ่า อ่า
มันไม่หมอบเว้ย
มันสบายใช่ไหม
มันสบายสบาย
ได้แต่ผมเริ่มชอบหมอบแล้วสิ
อ๋อ <laughs> เอาละ
ขี่โคตรมันเลย
โอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไปก็คือรีวิวรถของโชกุนนะฮะรีวิวต่อเลย
ใช่แล้วครับ รีวิวรถคนบ้าเด็กบ้าขี่ซู
โอเคครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part หน้าไป
ปะ